อย่ากักไว้
มันตรอมมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งอาใจเมื่อผู้สาวเฮาตีเขาเดือนหก เครื่องไฟในงานมันดังสถานสันหลังคาเงินคนไอสะทกไอสัตว์เกินขึ้นนี่เสร็จเขาแท้แท้ละเนาะ เขาคงสีคันเขาคงสีย่องจนกองอ่อนยอแล้วแต่สีเหตุกันโลดเพราะบ่อยากขึ้นภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันวันเอาบุญเอวสะเดอซ้ำใบได้ขึ้นสวรรค์สันนาได้เอินอายแน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา
แนมจ๋า
เรียกชื่อพี่เบาๆ
แนมจ๋า
แน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าบ่าวเงินหน้าหน้าตากะล้อบ้านหลังน้องหวังใจอาน้องมันแค่บางอาบางเกินกันเขากดเจ้าบ่าวเงิน
สวัสดีครับผม FC ศุภเดชนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรถ
เงินไอบ่นาหน้าตาบ่พันบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราเอาใจคือกับเจ้าบ่าวที่เขามาแต่ง
ลูกค้าแฟนคลับนะครับคุณพี่พิชภพนะครับอยู่อำเภอ กกพระนะครับจัดในรุ่นแคป
เหมือนใจนี้ละก็สิเปิดจากกำการแสดงกินตับเต้าต้นซอดแก้วกินแล้วจังแม่นแสลง
3.0 นะครับ บอกได้เลยว่าบรรทุก 3 ตันนะครับพร้อมใช้งานแบบนี้ FC ศุภเดชจัดให้ในรุ่นแคป
แซ่บดีมีแห้งแตกแดงมีฮียาลืมอะไรได้ขึ้นสวรรค์นารำอะไรเออนายแน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดอายแน่เด้
3.0 นะครับ 3 คันนี้เองนะครับ 190 แรงม้านะครับก็ ลูกค้าไปบรรทุกใบตองผักผลไม้นะครับ
อยามเธอกอดกันกับเขา
3 ตัน สนใจทัก FC ศุภเดชมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปชมกันดีกว่าไป
ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยสีเศร้าเดาแล